ผมจำเป็นต้องถามท่านนายกรัฐมนตรีครับ ว่าตกลงแล้วรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยยังเชื่อในอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งอยู่หรือไม่ หรือพอมาถึงวันนี้ ที่ท่านได้ประสบความพ่ายแพ้ครั้งแรกในสนามเลือกตั้ง พอมาถึงวันนี้ที่ท่านประเมินว่าท่านอาจจะไม่ได้เปรียบในสนามเลือกตั้งอีกต่อไป ความเชื่อมั่น ที่ท่านเคยมีในอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งได้กลายเป็นอดีตไปเรียบร้อยแล้ว ท่านประธานครับผมรู้ว่าพูดแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีอาจจะเป็นท่านรองนายกลุกขึ้นมาโต้ครับ ว่าผมนั้นเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายจินตนาการเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นไปก่อนแต่ผมยืนยันนะครับว่าในฐานะสมาชิกของพรรคฝ่ายค้านมันเป็นหน้าที่ของผมครับ เป็นหน้าที่ของผมที่เวลาผมเห็นเบาะแสหรือคำใบ้ต่างๆของสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่อาจจะกำลังจะเกิดขึ้นผมจำเป็นต้องตั้งคำถามครับผมค้นพบครับว่าร่างที่พรรคเพื่อไทยยื่นเมื่อตอนต้นปีนี้มีการหมกเม็ดไพ่ไม้ตายไว้เพิ่มเติมอีกสองใบ ที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในร่างของพรรคเพื่อไทยเมื่อสี่ปีที่แล้วไปดูไพ่ที่สองกันครับท่านประธานคือไพ่ไม้ตายที่ชื่อว่าการกินรวบ คณะกรรมาธิการยกร่าง องค์ประกอบของคณะกรรมาธิการยกร่างที่พรรคเพื่อไทยได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงจากร่างปีหกสามมาสู่ร่างปีหกเจ็ดนั้นมาสะท้อนให้เห็นชัดครับถึงเจตนาและความพยายามของรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยที่จะรุกคืบเข้าไปยึดกุมและกินรวบคณะกรรมาธิการยกร่างครับ ประการที่หนึ่งครับ เราจะเห็นครับว่าสัดส่วนของกรรมาธิการยกร่างครับ ที่เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนนั้นก็ลดลงครับจากสองในสามหรือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประการที่สองครับเราก็เห็นครับว่าในบรรดากรรมาธิการยกร่างที่ไม่ได้เป็นสสรที่มาจากการเลือกตั้งนั้นก็เปลี่ยนครับ จากเดิมที่ถูกแต่งตั้งโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเปลี่ยนครับมาเป็นการถูกแต่งตั้งโดยองค์ประกอบต่างๆที่มีทั้งส่วนที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเช่นสภาผู้แทนราษฎรและส่วนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างเช่นสมาชิกวุฒิสภา และประการที่สามครับ ร่างที่เสนอมาในปีนี้ครับก็มีการจงใจแจกโควต้า กรรมาธิการให้กับ คณะรัฐมนตรีและสสรัฐบาลแยกออกจากกันแทนที่จะคิดรวมกันครับซึ่งทำให้ในบรรดากรรมาธิการคนนอกที่ถูกเสนอชื่อนั้นฝ่ายรัฐบาลสามารถเสนอชื่อได้ถึงสิบสี่คนในขณะที่ฝ่ายค้านเสนอชื่อได้เพียงแค่สี่คนเท่านั้นส่วนไพ่ไม้ตายใบที่สามครับใบสุดท้ายครับ คือด่านทางผ่านวุฒิสภา อีกรายละเอียดสำคัญครับท่านประธานที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากร่างของพรรคเพื่อไทยปีหกสามมาสู่ปีหกเจ็ดก็คือคำถามที่ว่าเมื่อสสรจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วจะส่งไปที่ไหน ถ้าเราไปดูในร่างของพรรคเพื่อไทยปีหกสามครับตรงไปตรงมานะครับเมื่อสสรจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วก็จะถูกส่งไปทำประชามติเพื่อถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นชอบหรือไม่ แต่พอกลายมาเป็นร่างปีหกเจ็ดครับเราจะเห็นว่า พอสสรจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วจะต้องส่งไปที่รัฐสภาก่อนครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่ง กลไก ที่เป็นการเปิดช่องให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั้นสามารถเข้ามาแทรกแซงอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งได้ ทั้งหมดนี้ครับท่านประธานคือนวัตกรรม หรือไพ่ไม้ตายสามใบครับที่ผมทำนายว่ารัฐบาลนั้น ได้คิดค้นกันไว้และจะทยอยควักออกมาใช้เพื่อพยายามควบคุมเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ท่านประธานครับ ทางรัฐบาลชอบกล่าวหาว่าพวกผมและพรรคก้าวไกลนั้นเป็นพวกที่ชอบเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่เพียงเพราะเราเชื่อในอำนาจของประชาชน แต่ผมเรียนด้วยความเคารพครับว่าหากคำทำนายของผมเป็นจริง ผมคิดว่ารัฐบาลต่างหากครับที่เอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่กว่าความคิดของประชาชน ถ้าหากท่านคิดว่าผมมองท่านผิด คิดร้ายกับท่านเกินไปท่านมีทางออกที่เรียบง่ายมากครับ ท่านแค่ลุกขึ้นมาแล้วก็ยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้จะสนับสนุนสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ว่ารัฐบาลนี้จะไม่สนับสนุนสูตรกรรมาธิการยกร่างที่กินรวบแบบที่ผมนำเสนอ แต่หากวันนี้ท่านยังไม่พร้อมจะลุกขึ้นมายืนยันไม่เป็นไรท่านต้องไปคุยกันก่อนไม่เป็นไร แต่ในอนาคตเมื่อเวลามาถึงท่านก็เพียงแค่ไม่ต้องทำในสิ่งที่ผมทำนายไว้ แต่ผมขออนุญาตทิ้งท้าย โดยการเรียนท่านประธานผ่าน ไปยังรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี ว่าท้ายสุดแล้ว ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้ในการผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั้น จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแค่อนาคตของระบบการเมืองไทย หรืออนาคตของกติกาสูงสุดของประเทศ แต่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของรัฐบาลชุดนี้ในการผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อความจริงใจและความสามารถในการรักษาคำพูดและสัจจะที่นักการเมืองให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่าเป็นคุณสมบัติที่ประชาชนทั่วประเทศเขาก็ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับรัฐบาลชุดนี้มาตลอดหกเดือนที่ผ่านมา เพราะถ้าเราไปดูอย่างนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตครับ เราก็เห็นว่าท่านพูดอย่างทำอย่าง วันหนึ่งบอกจะไม่กู้อีกวันหนึ่งบอกจะกู้ไม่รู้พรุ่งนี้จะบอกว่าอะไร วันหนึ่งบอกจะทำแอปใหม่ วันนี้บอกจะใช้แอปเดิมพรุ่งนี้ไม่รู้จะบอกว่าอะไร พอเป็นนโยบายค่าแรงขั้นต่ำครับ ท่านก็พูดร้อยทำสิบครับ ตอนหาเสียง ท่านก็หาเสียงว่าในปีหกเจ็ดจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นสี่ร้อยบาททั่วประเทศแต่พอมาทำจริงๆ กลายเป็นสี่ร้อยบาทแค่บางตำบลบางโรงแรมเท่านั้น พอเป็นนโยบายเรื่องการเกณฑ์ทหารครับ ท่านก็พูดขัดกับตัวเองครับ ท่องเป็นแผ่นเสียงตกร่องว่าสนับสนุนระบบเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจทั้งๆที่ข้อความนี้ไม่มีความหมายเลยครับ เป็นการเอาวลีที่ขัดแย้งกันมาอยู่ปนกันเป็นตรรกะวิบัติประเภทหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าท่านก็ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ท่านกำลังพูด พอเป็นนโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ครับ ท่านก็พูดเองงงเองครับ บอกกับตัวเองว่านิยามไม่สำคัญ แต่พอท่านนิยามมันและสื่อสารมาได้ไม่ชัดเจน สิ่งที่เราเห็นครับ คือคำของงบประมาณปี หกแปด ก็เต็มไปด้วยโครงการที่ถูกเสนอโดยหน่วยงานราชการต่างๆ ที่ห้อยท้ายด้วยคำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ แต่ตีความคำดังกล่าวสเปะสปะไปหมดแตกต่างกันไปหมด หรือแม้กระทั่งเรื่องกระบวนการยุติธรรมครับ ท่านก็พูดกับโลกแบบ แต่ทำในไทยแบบครับ พออยู่เวทีโลก ท่านก็บอกว่าจะทำให้กระบวนการยุติธรรม และหลักนิติรัฐนิติธรรมของเรามั่นคงและแข็งแรงขึ้น แต่พอกลับมาที่ไทยครับ ประชาชนก็มองว่าท่านมีแต่ความพยายามจะทำให้บุคคลคนหนึ่งป่วยและอ่อนแอลง ดังนั้นครับท่านประธาน หากท่านยังจะผิดคำพูดอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่ท่านนายกเคยบอกว่าท่านจะทำหากมีวันที่ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นสัญญาแรกที่พรรคเพื่อไทยให้กับพี่น้องประชาชนตอนแถลงจัดตั้งรัฐบาล ผมก็กังวลจริงๆครับ ว่าคำพูดของท่านนายก และนักการเมืองในรัฐบาลชุดนี้ ก็จะไม่มีความหมายสำหรับพี่น้องประชาชนอีกต่อไป แต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุดครับ คือเมื่อถึงวันนั้น ผมกังวลว่าท่านเองก็อาจจะไม่ได้สนใจ หรือไม่รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อน กับการที่ท่านผิดคำพูดกับพี่น้องประชาชน เพราะท้ายสุดแล้ว ระบบการเมืองที่ทำให้ท่านได้เข้าสู่อำนาจ ระบบการเมืองที่ทำให้ท่านท่านสามารถดำรงอยู่ในอำนาจต่อได้ และระบบการเมืองที่ดูเหมือนว่าท่านต้องการจะออกแบบสำหรับอนาคตผ่านการล็อกสเปครัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็ไม่ได้มีประชาชนเป็นตัวแปรหลักในสมการ และไม่ได้มีประชาชนอยู่กลางหัวจิตหัวใจของท่านอีกต่อไป ขอบคุณครับท่านประธาน